สวัสดีครับเขียวใบท่อมนะฮะทีนี้เดี๋ยวจะมา ประกอบหน้าไม้ สาม เอ ให้ดูกันอีกรอบนึงนะตัวนี้ดูกันหลายรอบแล้วแต่ว่า ก็ยังติดติดขัดขัดกันอยู่นะการประกอบเนี่ยมันจะมีล็อกอยู่สองอันเนี่ย นะครับล็อกบนตัวนี้ นะล็อกล่างตัวนี้นะ แค่นั้นเองนะครับเวลาใส่นะครับ สายสองเส้นอยู่ร่องล่างเส้นบนอยู่ร่องบน ใส่ยังไงก็ได้นะครับบิดเข้าไปท่าไหนก็ได้ ให้มันอยู่อย่างนั้นก็แล้วกัน ปึ๊บเนี่ยอยู่ละ ข้างบนใส่ให้ตรงรูนะครับ ข้างล่างมันก็จะมีล็อกของมันอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ ผมใส่ให้ท่านดูนะ ปึ๊บตัวนี้ความเร็วอยู่ประมาณร้อยกว่านะ เร็วกว่าหน้าไม้ที่มีพานท้ายบางรุ่นด้วยซ้ำนะครับตัวนี้ ค่อนข้างเร็วทีเดียวแหละ ก็ยิงปลายิงอะไรได้ นี่ ประมาณนี้นะครับใส่ เนี่ยให้ตรงอย่างนี้ก่อนนะ เสร็จแล้ว นะ ใช้ ตัวนี้นะ ขันเข้าไปนะครับอันนี้มันขันตั้งได้นะผมขันเข้ามาอย่างนี้เลย อันนี้มันเอาไว้สำหรับล็อกตัวรอกนะ เนี่ยขันเข้าไปเลยนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมขันต่อนะ ตัวเนี้ยต้องจัดให้ดีนะถ้าถ้าจัดไม่ดีเนี่ย มันจะปีนเกลียวนะครับ ตัวเนี้ย เนี่ย เดี๋ยวผมจะ หยิบหกเหลี่ยมนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลืมหยิบหกเหลี่ยมเตรียมไว้ จะรู้เบอร์ไหนไม่รู้ ไม่ใช่ เนี่ยอย่างเงี้ยปีนเกลียวนะครับ ปีนเกลียวเนี่ยอย่าไปขืนนะถ้าปีนเกลียวเนี่ยไม่ต้องขืนนะครับ เอาออกมาก่อนนะ หลายคนเนี่ยขันปีนเกลียวแล้วขืนนะครับ อันนี้ผิดวิธี เราต้องดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับในเกลียวในอะไร เอามาดูนะ เราอย่าขืนเกลียวนะ บางทีเนี่ยเราไม่รู้นะครับจังหวะมันมี อะไรอ่ะ ขี้กึงขี้อะไรอยู่เนี่ยนะครับเราใช้ตัวเนี้ย เล็งขันเข้าไปก่อน เนี่ยลองดูก่อนซ้อมเกลียวก่อน ถ้ารอบแรกปีนเกลียวนะซ้อมเกลียวดูก่อน ซ้อมให้ตรงก่อนนะครับ ซ้อมได้แล้วนะครับขันออก นี่คือเทคนิคนะครับ บางคนขันเข้าไปเอ๊ะ มันปีนเกลียวพี่ เอาออกมาก่อนครับอย่าไปขืนนะครับ ซ้อมเกลียวมันก่อน นะซ้อมสักทีก่อน แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะฮะ ให้ตรงนะ จุดที่ผมบอกนะครับสองอันเนี้ยให้ตรงนะครับมันมีล็อกของมันอยู่ถ้ามันตรงล็อกอะไม่มีปัญหาหรอกปุ๊บ มือใหม่บางทีนะครับ เอาไปขันไม่เข้ามั่งอะไรบ้างนะครับตกใจฮะเนี่ยเห็นไหมได้ละ บางทีไม่มีอะไรนะครับขี้กึงมั่งอะไรบ้างนะครับ เนี่ยก็ขันให้แน่น <coughs> ไม่แน่นอย่ายิงนะเนี่ยดูเนี่ยมันจะเหลือประมาณเนี้ยตรงนี้จะขยับได้นิดหน่อย เห็นไหม ขยับเพื่อเอาใส่อันนี้ ก็คือเวลาท่านยิงปลา ไม่มีรอกไม่มีอะไรก็ใช้อันนี้แหละนะครับผูกยิงได้เลย อ่า มานะครับการขึ้นสาย เนี่ย หลายคนนะครับ ขึ้นเฮ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าท่านขึ้นสายไปแล้วนะครับบางทีท่านดึง นะดึงขึ้นสายไปแล้วนะครับหรือว่าเอาอะไรมาเขี่ยตรงนี้แล้วนะครับมันทำให้เกิดอะไรขึ้นนะครับ ทำให้ มันเหมือนมันลั่นไปแล้วนะครับเหมือนมันโดนยิงไปแล้ว นะครับสายค้างอยู่นะครับมันจะไม่มานะครับเราต้อง reset ก่อนนะครับเอาเนี่ยใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับดึงมาข้างหน้านะครับแล้วก็เหนี่ยวไกนะครับมันก็จะหายนะแค่นั้นเอง นะไม่มีอะไรนะครับ บางทีนะครับท่านดึงจนจมนะครับก็ต้อง ดึงถอยมาอย่างนี้นะครับให้เนี่ยโผล่ เนี่ยท่านเห็นไหม เนี่ยโผล่แล้วนะ ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เหนี่ยวไกใหม่อีกทีหนึ่งนะครับก็ได้แล้ว เนี่ยปึ๊บได้แล้วนะครับทีนี้ท่านก็ขึ้นสายได้ปกติแล้ว ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ย นะเวลาปลดก็ปลดอย่างนี้นะครับปลดเนี่ยไม่ต้องตบนะครับ กดอย่างเงี้ยแค่นี้พอนะแค่แค่นี้พอบางคน ตบเข้าไปนะครับจนจม พอจมแล้วทำอะไรไม่ถูกอะ ทีนี้นะครับงงละ พังแล้วพี่พังแล้วพี่ไม่ใช่นะครับคุณกดอย่างเงี้ยแรงกันไปมันจมนะครับเนี่ยเงี้ยเดี๋ยวไกลได้ละ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูนะนี่ทำปัญหาต่างๆนะวิธีการแก้ไขนะเนี่ยเห็นไหม อาการเนี่ยมันจะเกิดต่อเมื่อนะครับคุณยังไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วคุณไปเขี่ยเล่นนะครับตอนประกอบอะ เนี่ย ก็กดแค่นี้พอนะครับไม่ใช่ตบโครมเข้าไปนะครับ อย่างนั้นน่ะ ไม่ได้นะครับ แค่นี้พอนะบางทีรู้มากนะครับตบจนจมนะครับตบตบจมก็เนี่ยดึงกลับ ไม่มีอะไร นะนี่ก็พร้อมยิงแล้วนะครับไม่ยิงก็เหนี่ยวไกออกอย่างนี้นะครับ